Greenhouse เล็กๆค่ะทุกคน อยู่ในแถบนี้ ถ้าบ่มี greenhouse ผักบ่ได้กินค่ะทุกคน ผักไทยนะคะ นี่คือกระถิน นี่ที่พี่เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะว่าชะพูเหมือนเหมือนเหมือนสิบ่รอดเพิ่นว่า Wilaiguyเอาชะพูออกมาอาบแดดตั้งแต่ช่วงยังหนาวอยู่จั่งซี้นะคะ ใบเพิ่นก็เลยไหม้ ที่จริงเพิ่นแข็งแรงดีนะคะ เบิ่ง อันนี้ก็คือว่านหางจระเข้ ตะไคร้ค่ะทุกคน ตะไคร้ก็เอาไปข้างนอกก็บ่ได้ค่ะ ต้องไว้ใน greenhouse พอไว้ใน greenhouse เพิ่นเพิ่นก็ชื้นขึ้นมาแน่ อันนี้ไว้ข้างนอกบ่มีที่ไว้ เบิ่งแหน่ต้นมะกรูดนี่จะรอดไม่รอดไม่รู้ เดี๋ยวจะต้องเพาะใหม่แล้วค่ะ นี่ พอได้แยงค่ะ ต้นพริก นี่ก็คือกะเพราแดงนะคะกะเพราแดงที่แยกไปแล้วกะเพราแดง อันนั้นก็ว่านหางจระเข้ นี่ต้นพริกก็เกิดมาที่หลังก็เลยแยกค่ะ กำลังงามเลยค่ะพริก ที่แรกก็ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยแตกพุ่มแตกหยังเพราะว่าหนาวนะคะ อากาศหนาวค่ะทุกคน เพราะว่า Wilaiguyเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางดินไปแล้วใหม่ ถ้าบ่เปลี่ยนกระถางดินต้นเพิ่นก็จะเหลือง ถ้าใส่กระถางน้อยๆเนาะ อันนี้คือต้นพริกกำลังงามเลยค่ะ พอได้แยงค่ะทุกคน อันนี้ก็กะเพรา ปลูกเองนะคะ อันนี้เพาะเองปลูกเอง เดี๋ยวก็จะได้แยกแล้วค่ะ อันนี้ก็เพาะเองปลูกเองแมงลัก